เช้าวันนี้ใครที่ผ่านเข้ามาไม่บังเอิญนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ ตั้งจิตตั้งใจหยาดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์ พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกาย หมู่สัตว์ทั้งผองเต่าปลาปูหอย กุ้งน้อยเนืองนอง จงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี่ใช้ได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรม อินทาคงคาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุจันทร์พระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธพานพฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศี พระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่คุณานาคีกินรีกินรา เทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้หนา ทั้งพระสุธาคงคาวาลีชื่อว่าเข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมี ความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพระยาง คนพาลอย่าพบขอให้ประสบผู้มีปัญญา เดชะกุศลขอให้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพบพระศรีอริยะ ได้ฟังคำสอนจิตใจอุ่นอ่อนสำเร็จญาณางลุถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วคือนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี ขอบุญในครั้งนี้ที่ลูกได้กรวดน้ำไปฝากท่านยมพบาลเป็นสักขีฝากพระแม่ธรณี ขอให้บุญนี้ได้ส่ง ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูก ให้เขามีส่วนร่วมในการทำบุญของลูกในครั้งนี้ด้วยเถิด ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ